วันที่อ้ายได้ดี ชาวบ้านบายสีน้องได้แต่ลีเบิ่ง บ่กล้าไปห่วมไปฮอดไปเถิง ชาตินี้ได้ลี เฮ็ดใจ เมื่อบุญบั้งไฟบ่ลืมดอกอายริมฝั่งหนองหาน เมื่อครั้งสองเฮาก่อนนั้นเฮาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาฮักสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่
เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา เลิกงานกลับมา อ่านทวนให้จำคำวอน เรียนรู้สู้งานอย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอนครอบครัวเรายังเดือดร้อนแม่พร่ำสอนก่อนไกลบ้านมา สายตาแม่เงา เป็นเงาติดใจไม่หายลูกมาอยู่ไกล ห่วงใยแม่ทุกเวลา สู้งานเหนื่อยกายอ่อนใจเมื่อเจอปัญหา หลายคราวอยากท้อใจ